สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันพุธที่ 23 นะคะ ตุลาคม ว้าว เผลอแป๊บเดียวนะคะ ใกล้สิ้นเดือนมากๆนะคะ รวมถึงทองคำปัจจุบันนะคะ พุ่งขึ้นไปสู่ New all time high นะคะ จริงๆต้องบอกว่าเป็น New all time high อยู่แล้วแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคาใหม่ทุกวันนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะพาไปดูว่ามีจุดไหนนะคะ น่าสนใจที่เราสามารถที่จะพิจารณาเข้าเทรดได้บ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
คุณกำลังแลกเวลาชีวิตที่มีค่า เพื่อหาเงินอยู่หรือเปล่า เงินของคุณทำอะไร ในขณะที่ทุกวินาทีคุณทำงานหนักเพื่อแลกมันมา ปี 2025 ถึงเวลาให้เงินทำงานแทนคุณจาก Active สู่ Passive สร้างรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัด ร่วมค้นหาวิธีการลงทุนแบบใหม่ ที่ทำให้คุณรู้วิธีใช้เงินทำงาน Wealth Talk Show 2025 Where Your Money Works.
พาทุกคนมาเริ่มต้นจาก Time Frame Day ก่อนเลยนะคะ ซึ่งใน Time Frame Day เราจะเห็นว่าแท่งเขียวเมื่อวาน เอาเมื่อวานก่อนเลย ปิดเป็นแท่งสีเขียวที่แบบสวยอะทุกคนแบบเนี้ย คือเรียกว่าสวยของจริง เพราะอะไร มีแรงซื้อแบบแทบไม่มีไส้เลยนะคะ ไม่มีการรูดไส้อะไรแต่อย่างใดเนาะ แต่มันเป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยแรงซื้อของเขาเนี่ยเข้ามาเยอะจริงๆนะคะ รวมถึงมีโมเมนตัมบางอย่างเนี่ยที่บ่งบอกว่าอยากจะไปต่อแบบมากๆนะคะ และวันนี้เปิดมานะคะ ก็มีการย่อตัวเล็กนิดหน่อยนะคะ เมื่อตอนเช้านะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปก็คือทำราคา all time high ใหม่อีกแล้วนะคะ เรียกกันได้ว่าจริงๆราคาใหม่ทุกวันนะคะ ราคาใหม่ทุกวันเลย ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นราคาสูงสุดในประวัติศาสตร์ของทองคำเหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดพูดกันถึงราคานะคะ ที่เป็น ทองคำนะคะ จะเป็น 2751.xx นะคะ ที่พุ่งขึ้นไปสูงมาก ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ที่เป็นบาทนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไป convert นะคะ ในหน่วยออนต่างๆเนี่ยนะคะ เป็นไทยบาทได้นะคะ ในเว็บไซต์เนี่ยมีหมดเลยเนาะ สามารถที่จะหาได้ใน Google ตามปกติได้เลยนะคะ เอาล่ะ เรารู้แล้วแหละว่าปัจจุบันนะคะ ตรงเนี้ยแรงซื้อของเขาเนี่ยเยอะมากจริงๆนะคะ แน่นอนว่า demand ของ Time Frame Day เนี่ยเราขอตีไว้ก่อนละกันนะคะ แต่จะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย ไอเนี้ยไม่รู้นะคะ เพราะว่าแรงซื้อเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าเนี่ยอยากจะตัดสินใจนะคะ แบ่ง หรือว่ามีการทำกำไรนะคะ ที่จุดไหนที่มันเป๊ะๆ อันเนี้ยก็ยังบอกไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แต่เราสามารถที่จะดูได้ค่ะ ว่าในราคาทองคำทุกๆพันจุดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการย่อของราคานะคะ ทีนี้พูดถึง Day ละ Day ตรงเนี้ยที่บอกว่าไม่รู้มาเมื่อไหร่นะคะ ตีไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวมาเมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะคะ มาดูใน Time Frame 4 ชั่วโมงบ้างนะคะ ใน Time Frame 4 ชั่วโมง ทุกคนจะเห็นได้ชัดมากเลยว่า เอาแค่ปริมาณแท่งเทียนสีเขียวเนี่ย ก็เยอะกว่าปริมาณแท่งเทียนสีแดงอยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้มองด้วยตาเปล่านะ ดูดิ สีเขียวเนี่ยปึ๊บขึ้นไปขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปเยอะมากนะคะ แท่งแดงเนี่ยน้อยมากนะคะ บ่งบอกว่ามีแรงซื้อเยอะมาก แต่จริงๆเราไม่ได้ดูแค่สีแท่งเทียนอย่างเดียวนะคะทุกคน อันนี้เอามาให้ทุกคนเห็นภาพชัดขึ้นมากกว่าว่า แรงซื้อมาแล้วนะคะ แล้วมาเยอะมากๆจริงๆเนาะ นี่ค่ะ ปรับเปลี่ยนนะคะ ยังคงนะคะเป็นเทรนด์ขาขึ้นใน 4 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ย่อแค่เล็กน้อยเองเมื่อเช้านะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อไปเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวพาทุกคนมาโฟกัสความปัจจุบันมากที่สุดดีกว่าของ 4 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งใน 4 ชั่วโมงเนี่ยเมื่อเช้านะคะ เล็งเอาไว้เหมือนกัน demand กรอบนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ ถ้าปรับตัวลงมานะ จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจอ่ะ 2723 นะคะ ถึง 2714 23 ถึง 2714 นะคะ จุดนี้นะคะ ถ้าปรับตัวลงมาได้นะคะสำหรับ 4 ชั่วโมงนะคะ น่าสนใจ โอเคไหม แต่จะลงมาไหมนี่ อันนี้บอกยังไม่ได้เลยนะคะทุกคน เพราะอะไร เพราะปัจจุบันนะ ติดแค่แนวรับนะคะทุกคน เนี่ย แนวรับตรงเนี้ยนะคะ น่าจะอยู่ที่ราคา 2470 ติดแค่แนวรับตรงเนี้ย แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่ารู้กัน ถ้าลงมาตีกรอบเอาไว้มารอโซนนี้ แต่ถ้าปรับตัวขึ้นไปเลย เดี๋ยวหา pattern ใน time frame ที่เล็กลงนะคะ หรือรอ pattern ใหม่เนี่ยในการพิจารณาเข้าเทรดเพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะ ไปดูกันต่อใน 1 ชั่วโมงบ้างนะคะ ใน 1 ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่กราฟเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นไปนะทุกคน กว่าที่เขาจะสามารถทำราคา all time high ตรงนี้ได้นะ ให้สังเกตนะคะว่าแถวเนี้ย สังเกตเลยนะ แถวเนี้ยมีการวิ่งออกข้าง อันนี้ time frame 1 ชั่วโมงนะคะ 1 ชั่วโมง ชึบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ ร่วมประมาณ 9 แท่งหรือ 9 ชั่วโมงนะ ที่วิ่งออกข้างกันไปๆมาๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจปรับตัวขึ้นต่อตามเทรนด์ได้นะคะ นี่แหละ ก่อนที่เขาจะเบรกในจุดบางจุดเนี่ย บางทีอาจจะมีการสร้าง sideway ก่อนนะคะ กำลังลังเลแหละว่าจะขึ้นต่อหรือว่าจะลงไปหา demand ข้างล่างดีนะคะ แต่เฉลยออกมาแล้ว สรุปว่าปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ ก็สวยๆกันไปเลย จริงๆในกรอบ sideway ตรงเนี้ย ก็จะมีหลายจุดนะคะ ที่สามารถพิจารณาเทรดได้เช่นเดียวกันเนาะ อ่ะ นะคะ สำหรับ 1 ชั่วโมงเลยนะคะ 1 ชั่วโมงนะคะ จริงๆก็จะมี demand ก้อนนี้แหละนะคะ ที่ทำให้ราคานะคะ ดันราคาปรับตัวขึ้นไป แล้วก็ทำ new high ใหม่แบบนี้เช่นเดียวกันเนาะ เดี๋ยวไปดูใน time frame ที่เล็กลงกันค่ะ ว่าน่าสนใจตรงไหนนะคะ ใน time frame ที่เล็กลงของ 30 นาทีนะคะ นี่เห็นไหมก่อนที่จะปรับตัวขึ้นไปได้เนี่ย มีการ sideway ออกข้างแล้วมาทดสอบ demand เนี่ยบ่อยมากนะคะ ถือว่าใช้ไปแล้วแบบค่อนข้างเยอะมากนะจริงๆนะคะ 3-4 รอบนะคะ แถวๆประมาณ 2730 อ่ะน่าสนใจปรับตัวขึ้นต่อนะคะ ทีนี้จุดอีกหนึ่งจุดเลยที่ผลักราคาขึ้นไปนะคะ จะบอกว่ามันมี demand zone นี้อยู่นะคะ แล้วก็เกิดสัญญาณ hidden divergence ด้วยนะคะทำให้ราคาเนี่ยปรับขึ้นต่อตามเทรนด์รวมถึงตรงนี้ใครอยู่พฤติกรรมทองนะคะ เขามีพฤติกรรมทองมา confirm จุดนี้เหมือนกันนะคะ วันนี้นักเรียนก็ TP กันไปแล้วนะคะสำหรับไม้แรกออเดอร์ตรงนี้เลย จริงๆ ราคาเนี่ยก็จะมาในช่วงระยะเวลาประมาณ 9:30 10 โมงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ภาคเช้าเรากินกันไปละ 1 รอบนะคะ ส่วนเดี่ยวภาคบ่ายนะคะ หรือช่วงเย็นวันนี้ก็ตามนะ วันนี้จริงๆเหมือนมีข่าวด้วยค่ะ เป็นข่าวน้ำมันนะคะ ขอเปิดไปดูเลยแล้วกัน จริงๆมีข่าวน้ำมันที่เป็นสีแดงนะคะ เป็น crude oil ตอน สามทุ่มครึ่ง นะคะ แล้วก็ตอน สามทุ่มตรงเนี่ยเป็น existing home sales นะคะ อันนี้เป็นสีแดงแหละ แต่จริงๆค่ะ พวกนี้อาจจะไม่ได้ impact เยอะมาก แต่คำว่าสีแดงอะเนาะ แล้วก็ระมัดระวังเอาไว้ ก็ดีนะคะ แต่ไม่ต้องระแวงนะคะ ค่อยๆดูไปดีกว่านะคะ ทีนี้มาดู 30 นาทีค่ะ มีอะไรน่าสนใจไหมนะคะ 30 นาทีเนี่ย เดี๋ยวนะ ชึบๆนะคะ จะบอกว่ายังไม่มีเลย ถ้าเกิดจุดที่น่าสนใจเนี่ยอาจจะต้องลงมาทดสอบกรอบนี้อีก1รอบนะคะ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่อตามเทรนด์แบบนี้ก็ได้นะคะ ใน Time Frame 30 นาที เดี๋ยวขอดูต้านถัดไป 26 2760 นะ ตรงนี้ให้มองมาเป็นต้านถัดไปที่เป็นหลักพันถัดไปนะคะ มองได้ ถ้าเกิดปรับตัวลงมา เดี๋ยวเรามารอ buy กันข้างล่างแถวๆ 2740 นี้อีก1รอบนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้ลงมานะทุกคน ตรงนี้เนี่ย ชึบนะคะ ใน Time Frame 30 นาทีเนี่ย มีโอกาสนะคะ จะสร้างแท่งเขียวแบบนี้นะคะ แล้วตรงเนี้ยจะมีการผลักตัวเป็นเบส บวกกับมีแนวรับฝั่งซ้ายมือนะคะ เราอาจจะได้ buy กันแถวๆเนี้ยนะคะ แล้วขึ้นไปหา 2670 ก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ณ เวลาตอนนี้เลย บ่ายโมงกว่านะคะ ราคาเนี่ยยังไม่สร้างฟอร์มอะไรให้เราเห็นชัดเจนนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องรอสร้าง pattern นิดนึง ถ้าเกิดว่าใครที่คุ้นเคยอยู่แล้วเนาะ แค่รอให้สร้างฐาน base อย่างนี้พุ่งขึ้นไป แล้วค่อย buy ต่อแบบนี้นะคะ วันนี้ถามว่ามีหน้า sell ไหมนะคะ จริงๆต้องบอกทุกคนเลยค่ะว่าการ sell เนี่ยยังคงเป็นการเทรดสวนเทรนด์นะคะ เพราะฉะนั้นการถือหน้า buy ตามเทรนด์เนี่ยก็ยังคงได้เปรียบมากกว่า เพราะฉะนั้นใครสวนเนี่ย ใครเป็นชาวสวนนะคะ ต้องMM ดีๆ ลดความเสี่ยงดีๆด้วยนะคะ ถ้าคุณ sell ที่มันถูกจุดอะยังไงก็กำไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะหา sell ไปเพราะว่าขึ้นสูงจังเลยแล้ว sell ดีกว่าอะไรเงี้ย อันนี้ต้องระมัดระวังหรือไม่ก็ทับมือไว้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะ แหกขึ้นไปได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะคะเดี๋ยวฟ้าลองดูใน time frame ที่เล็กลงให้เพิ่มเติม ว่ามีอะไรที่น่าสนใจ ชึบ จริงๆขอดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะชึบ นะคะ อาจจะมีการเบรกบางอย่าง ขึ้นไปได้ นะคะจริงๆถ้าเกิดเป็น time frame ที่เล็กมากๆนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากพิจารณานะคะ M5 นะคะตรงนี้สามารถที่จะพิจารณาด้วยพฤติกรรมทองได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่รู้ว่าตอนที่คลิปลงไปเนี่ยทองคำจะอยู่ตรงไหนแล้วนะคะแต่เอาเป็นว่าตรงเนี้ยมีโอกาส action ได้เช่นเดียวกันนะคะโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเรารอภาพใหญ่เนี่ยเดี๋ยวรอกราฟเนี่ยฟอร์มตัวนิดนึงนะคะแล้วก็เรารอให้เขาสร้างฐานแบบนี้เอาไว้เดี๋ยวเรามาย่อ buy กันต่อนะคะ อย่าง สุดท้ายไม่ว่ายังไงอยากให้ทุกคนมอนิเตอร์กราฟด้วยนะคะตั้ง alert ราคาตั้งไว้เลยมีจุดไหนเนี่ยตั้งไว้ได้เลยนะคะน่าสนใจตั้งไว้ได้เลยแล้วก็สำคัญนะคะ MMDD นะคะโอเคมีประมาณนี้เลยค่ะที่อยากจะฝากทุกคนเอาไว้นะคะแล้วก็ขอฝากกิจกรรมดีๆให้ทุกคนไว้ด้วยค่ะ Where Your Money Works นะคะก็คือวันที่November นะคะวันที่9หรือ9เดือน11นั่นเนี่ยนะคะเรามาทำความรู้จักนะคะเกี่ยวกับโอกาสที่เราสามารถที่จะพัฒนาระหว่าง Active Income นะคะขึ้นสู่ Passive Income กันให้มากขึ้นนะคะแล้วกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ฟรีด้วยแล้วก็อยากเจอทุกคนในงานนี้มากๆเลยค่ะอย่าลืมลงทะเบียนนะคะเราไปเจอกันในงานค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
คุณกำลังแลกเวลาชีวิตที่มีค่าเพื่อหาเงินอยู่หรือเปล่า เงินของคุณทำอะไร ในขณะที่ทุกวินาทีคุณทำงานหนักเพื่อแลกมันมา ปี 2025 ถึงเวลาให้เงินทำงานแทนคุณจาก Active สู่ Passive สร้างรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัด ร่วมค้นหาวิธีการลงทุนแบบใหม่ ที่ทำให้คุณรู้วิธีใช้เงินทำงาน Wealth Talk Show 2025 Where Your Money Works.